ขอคำใบ้ได้ครับ
มันแบบ
แม่ถอดแว่น
มันแบบ <gasps> โอ้เนี่ย <laughs> ช่วยไหม
กูต้องพูดอีก
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มากับคอนเทนต์ ทายภาษากะเทยปี สองพันยี่สิบสอง
สองพันยี่สิบสองด้วย
อ่า
อุ้ยมีไม้ด้วยเนี่ย
เออ
ชอบพกไม้อะเรา
พี่มีไมค์ปะล่ะ
พี่ก็บอก
ชื่ออ้อนอุ๋งค่ะ
ออนอุ๋งที่คุยกันเมื่อกี้มึงชื่อโดมเนี่ย
เอาไง
หยอกหยอกชื่ออะไรครับ
อ้อนอุ๋งค่ะวันนี้ชื่ออ้อนอุ๋ง
อันนี้คือถามได้เลยป่ะฮะ
ได้เลยค่ะ
ตลอด
ตลอดค่ะ
โอเค
คำแรกเลยครับผม
คำแรกคำศัพท์ของสาวกะเทยในปี สองพันยี่สิบสอง คือ
ตาช ตาชฮะ
อีกครั้งไหมคะ
ดูหน้าเลย
ดูทั้งคำแล้วก็หน้า
มึงก็ออกเสียงยาก
เออทำได้
เฮ้ยไม่เอาเสียงอย่างนี้จริง
จริงอย่างนี้
ตาช
อ่า
ก็คือศัพท์กะเทยสองพันยี่สิบสองจริงเหรอคุณนึกว่าสองพันยี่สิบ
นี่
ต๊าซเนี่ยคือแบบว่า มันแบบมัน มันต๊าซอ่ะมันแบบมัน มันอะไรวะต๊าซ ต๊าซคืออะไร
ตลาดอะ
ไม่ใช่
ตาชตลาด
ปังไงแบบว่าปังจัดอะปังไม่ไหวอะเออแบบดีมากอะแบบอูแม่งโคตรต๊าซเลยอย่างเงี้ย
อ่ะจริงๆอันนี้ก็ถือว่าได้นะ
ใช่ปะ
แต่ว่ามันก็แบบเหลืออีกนิดนึง
เกี่ยวกับการที่ที่เวลาเราเจอผู้ชายข้างนอกแล้วเราคุยกันเองว่าผู้ชายคนนี้แม่งตาดอะไรเงี้ยมีปะ
ก็เกือบใช่แต่ก็ยังไม่ใช่
ยังไงเค
ไม่ใกล้เคียงเลยเหรอ
เกือบเกือบ
คุณอุ๋งชื่ออะไรนะมึงอะ
ชื่อเจี๊ยบ
อ๋อตอนนี้
จะทำชื่อบ่อย มันจะเปลี่ยน
คุณไกด์ลองยกประโยคยกตัวอย่างประโยคสักอันหนึ่งเดี๋ยวผมลองแปลดู
แม่วันนี้มีเรื่องเล่าไหมเห็นแม่ไปเที่ยวมาแม่ไปเที่ยวที่มีแบบผู้ชายเยอะมาก
เมื่อคืนแบบตาช สดสด
แสดงว่าเมื่อคืนไปเที่ยวมาต้องแบบของดีแน่เลยผู้ชายเลิศเลิศในที่นี้ไม่ได้แบบว่าเลิศอันก่อนหน้านี้แบบว่าพี่พูดได้ป่ะ
พูดเลยไม่ช่องพี่
ลึกซึ้งอ่ะ
แบบเสียวเหรอ
เออเสียวอ่ะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเสียวผู้ชายเสียวดีอ่ะ
ไหนดีแบบสุดยอดอะ the best อะ
เฮ้ย
the best อะแบบ
นี่ถือว่าให้ไหม
ฉันให้นะ
ให้เลย
มันสุดยอดอะแต่ว่า
คุณแม่
มันสุดยอดแต่ว่ามันจะออกแนวเปรี้ยวๆนิดนึงแบบต๊าซฟาดอะ
เออ
มันต๊าซอะ
เก่งเรื่องเสียวอ่ะ อะไรก็ได้เก่งเรื่องเสียวอ่ะ
โอ้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ผิดค่ะมันเพราะว่าแบบดีแบบสุดยอดแบบสตันเหมือนแบบชุดนี้ตาช
ต่อมาเลยนะคะจึ้ง
เออ
จึ้ง
อุ้ยจึงได้ยินบ่อย
เฮ้ย
เฮ้ยแสดงว่ารู้เลย
แค่ได้ยินบ่อยอะ
แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันรู้ไง
เขาทำตาอย่างนี้ จึ้ง
อ่า
จึ้งอย่างนี้
กูถามได้ไหม
ถามได้ประมาณอ่ะ
จึ้งอ่ะในความคิดพี่อะมันคือแบบหยุด
ได้ประมาณนั้นมันมีความแบบต้องหยุดอ่ะมันต้องหยุด
อ๋อ
อึ้ง
อุ๊ย
อุ้ย
ใช่แน่ทับศัพท์
อ่ะถือว่าได้อันนี้ถือว่าได้นะ
ถือว่าได้ถือว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่กี่เปอร์เซ็นต์อึ้งเนี่ย
ถูก เก้าสิบ
เก้าสิบเลยนะ
อืม
อ๋อมันยังมีแฝงอยู่อีกหน่อยอะ
มันคือมันจะออกแนวแบบเฮ้อ
ฮะ
คล้ายๆจึก แต่จึกอะมันสั้นพูดแล้วไม่สะใจอ่ามันโดนใจไง
เออ
จึ้งอะ
อ่า
จึ้งเลยกูต้องพูดอีก
ไม่ไม่ไม่นะ
จึ้งอ๋อมีใบใบ้ด้วยเหรอ
มัน มันแบบ
แม่ถอดแว่น
มันแบบ <gasps> โหเนี่ย
โห โห
<laughs> ช่วยไหม
อ๋อ
ชัดแล้วนะ
จึ้งก็คือตะลึงไงแบบหล่อตะลึงอ่ะ
เอ้ย
แม่งโคตรจึ้งอ่ะ
เอ้ย
ตะลึง
อ่ะแบบอีกนิดนึงมันจะแบบได้อีกสุดอีกนิดนึง สามารถตอบเป็นอย่างนี้ได้เลย
อ่า
พอได้ปะ
พอได้พอเป็นผัวกะเทยได้อยู่
โอเค
มัน มันแบบ มันตึ้งอะ
เออ
เฮ้ย มันอิมแพกอะ
เออ
มันอิมแพกมันอิมแพกโอ้
เออ
ขอภาษาไทย
โหมันมันจึ้งเลยอะภาษาไทยอะไรอิมแพก
ตามนะ
ก็เหมือนตะลึงอึ้งอ่ะ ตะลึงอึ้งเสียวอ่ะ
เอา
เฮ้ย
เสี่ยวเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ใช่
ซึ่งมันคือแบบ
ว้าว
แบบเหมือนแบบเห็นมีฟิลเตอร์อยู่แบบ
เหมือนใช้ปีกบินมา
อะไร แบบนี้
จึ้ง
อ่า
อ่
อ่าถูก
ถูก
า
หันไปตา
อ่า
เขาเลือกถูกคนด้วยคำต่อไปนะคะ
อ่า ครับผม
แกง
แกง
โอ้ยง่ายมาก
อันนี้ใครบอกง่ายทุกคน
ง่าย
รู้ง่าย
ง่าย
เฮ้ย
อันนี้ง่ายสุดเลย
แกงมึงอย่าแกงกูอย่างงี้ไงกูไม่เคยใช้นะกูรู้ความหมายกูได้ยินมาก็คือแกล้งใช่ไหมแกล้ง
เออ ถูกต้อง
อ่า
มึงอย่าแกล้งกูอย่างเงี้ย
ค่ะ
แกงแกล้งครับ
เอ้ย
โอ้มันง่ายอ่ะทำไมข้อแรกมันยากจังอ่ะข้อแรกอะไรนะ
ง่ายจริง
ตะ
แล้วเคยโดนผู้ชายแกงไหม
เชื่อ เราแกงผู้ชายอย่างเดียว
มึงมึงเตรียมโดนแล้วนะ
ล้อหลอกอ่ะ
อ่
เออ
คือแบบว่า
า
แก
เอ้
อ่า
ยแบบจิ๊กแบบเอ้ยจิ๊กจิ๊ก
เออมีท่า
อันนี้คือแกง เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เล่นเส้นกูแล้วภาษาเรา
เป็นเป็น
เออใช่
ถ้าภาษาเรามึงเล่นเส้นกูแล้ว
เออใช่
อ่าคำต่อมา ยะหยาบะบ๋า
เอาแล้ว
แอดวานแล้ว
อีกครั้งไหมคะยะหยาบะบ๋า
อ่ะ
อันนี้ศัพท์กะเทยหรือพวกมายันเนี่ยอะไรวะ
มันคือปู่ย่า อ่าย่าบาหยัน
อันนี้ออกแนวร่างทรง
ไม่รู้ว่า
เอาแบบตั้งทรงแล้ว
พอได้ยินปุ๊บรู้สึกอะไร
มึงพูดเหี้ยอะไรวะ
ใช่เหรออันนี้อันนี้จริงเหรอ
จริงค่ะสองพันยี่สิบสอง
จริงจริง มีเรื่องจริง
จริงๆสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วด้วย
ถ้า ถ้าพูดกับกะเทยเขาก็จะเข้าใจ
เขาจะเก็ต
ยะหยานี่คือไม่แหละบ้าบ้าบ้า
อ่าไม่บ้าใช่ไหม
ไม่ไม่อย่ามาบ้า
อ๋อมึงอย่ามาแกล้งบ้ากูไม่ใกล้เลย
ไม่ใกล้เลย
ยะหยา
เฉียดเลย
เมื่อกี้น้องบอกว่าหันไปดูหน้าหน้าน้องเขาดิรู้เลย
สวย
บ้า
อ้าว
อ่า
ได้
ใช่ไหม
เดี๋ยวให้ชาวเน็ตตัดสินใจ
ก็เลยตัดสินเลยค่ะ
ชาวเน็ตตัดสินได้เลยค่ะ
ตัดสิน
กายให้จะเกี่ยวกับ
อ่าครับ
ร่างกายแล้วกันเกี่ยวกับความเป็นร่างกาย
เกี่ยวกับร่างกายนะ
อืม
หัวนม <laughs> หัวนมแข็งอะยะหยาบ้าเปล่าอะ
แหงม่วงอะ
ไม่ใช่
กูว่าใช่
คนละสุดท้าย
ไม่ใช่
ม่วง
ใช่ไหมคะง่วงเนาะ
อ่ะ
พี่เนี่ยม่วง
อ่ะอันนี้รู้ใช่อันนี้ดูออก โอ้ยยะหยาบ้าบาสุดๆเนี่ยเหรอ
เออเออพอเอ้ยพอพอเราพูดแล้วดูดูได้ฮะ
นี่ไม่ใช่อ่ะใบฮะเกี่ยวกับหน้า
แต่งหน้า
เกือบละเกือบแล้วอีกนิดนึง
ไอ้หน้าลอยว่ะมึงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มึงอ่ะ
อ๋อ
ล้อเล่นล้อเล่น
ซาลิ ได้อีกหนึ่งนะคะ
ล้อเล่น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 
พูดถึงหน้าคนหนึ่งยะหยาเนี่ยคือสวยเพราะว่ามาจากยาย่า
อ่า
ยะหยา
มีเหตุผล
มีเหตุผล
บ้าบามันก็พ้องๆไงยะหยาบ้าบาแบบชนเผ่าแบบเพิ่มเข้าไปหน่อย
อ่ะ แต่ว่าอันนี้ถูกนะเกี่ยวกับคำพ้องอะไรอย่างเงี้ย
ยะหยา
ก็พอ
เครื่องสำอางอะไรเกี่ยวกับแต่งหน้าอะไร
อย่าโกรธคนดูขนาดนั้น
ไม่ไม่นี่เสียงในหัว
อ๋อโอเค กูได้ยินวะ
ไม่รู้ยอมได้ไหม
ได้
ได้
ยอม
ยอมแล้ว
แต่ว่าแบบหน้าเยิ้ม
นะเดี๋ยวหน้าเยิ้มอีกทีคืออะไร
แบบหน้าเยิ้มเป็นสังขยาคนแต่งหน้ามาพวกกระเทยแต่งหน้ามามันก็จะเยิ้มมันแบบโดนความร้อนเหงื่อออก
อ๋ออ๋ออ๋อ ก็จะพูดใส่เพื่อนว่า
เออแบบหน้ามันยะหยาบ้าบ่าแล้วโอ้ยหน้ากูแบบยะหยาคือมันมาจากคำแบบว่าสังขยาเยิ้มเยิ้มอะไรอย่างงี้
ขยะ
อ๋อเออเข้าใจแล้วว่ะ
ไม่ ชั่วโมงแล้วเลย
รับปริญญาส่วนใหญ่ไปกัน
อืมอ่า
อืมโอเคโอเคเข้าใจแล้วครับ
ค่ะคำต่อมาก็คือคำว่าเกล
เก
เกล
เกล
อีกครั้งนะคะเกล
เกลเนี่ย
เออนี่
คือแบบ
รู้เฉย
ดีมากเกล อ่าจะไหลนะ
เกล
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 แก้ว
เกล แตกนะ
ชมเพื่อนละเก่งแน่
ไม่ใช่
มันเป็นบริบทไหนครับ
ไม่ได้บทไหนวะเออมันบอกไม่ได้อ่ะ
ไม่เห็นทำไมมึงต้องถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออก
ให้มันมีคอนเทนต์
อ๋อ
หลายคนก็จะได้เมนว่าไอ้เขาทำอะไรเนี่ย
positive หรือ negative
เป็น negative
เออมันก็จริงๆมันก็เป็น negative แต่ว่ามันเป็นการกระทำอ่ะเป็นการกระทำ
นะ
แต่เราก็แบบนี้อย่างเดียวเลยนะ
อยากเกลไอ้นี่แรงๆอยากกัดแรงๆกัด
ไม่ใช่
ไปจีบผู้ชายมันคือการไปจีบผู้ชายมันอาจจะเป็นเกี้ยวพาราสี
วิ อยาก
เกี้ยวพาราสี
โอ้โห
เออมันก็เลยย่อ
เกี้ยวใช่ไหม
ใช่ไหมอ่ะมันมีมันมีความเป็นไปได้
โกง
โกง โกงอะไรมึง
เออโกงไง
เธอแก้วให้เราหน่อยเงี้ยเหรอ
เออแบบท่าหมา
เราไปจีบมันเป็น negative เหรอ
คุกคามไง เฮ้ยเอ็งไปเกลมาเลยแบบยุคเก่าอะไรเงี้ย เออพอละน่าเกลียดละ น่าเกลียดเกินไปแล้ว
ความหมายถูกต้องของแก้วคืออะไรครับ
เกลคืออะไร
แกบอกว่ากลับกลับละกูแก้วละเดี๋ยวกูแก้วก่อนงงอะดิเราจะให้ยากทำไม
เออ
ทำไมทำไม
ไม่ด่า
เป็นภาษา
มันผมจะกลับแล้วผมต้องเกลอ่ะ
ก็กระเทยมันก็ชอบความเยอะอยู่แล้ว
อ๋อแล้วเพื่อนก็จะตอบกันว่าอะไรเกลดีๆอย่างเงี้ยเหรอถ้าถ้าคนทั่วไปก็จะพูดว่าเอ้ยกลับดีๆแล้ว
ไม่ เจอกันมึง
อ๋อเจอกันมึง
อ่าโอเคคำต่อมาครับผม
บง
อุ้ยง่าย
อันนี้
ง่ายโดนบ่อย
ง่ายเออ
โดนบ่อยชอคเกอร์บอยบง
บ้ง
เราเจอไปแล้ว
โอ้ยบ้งพี่ไทยเกาหลีมาแล้วเหมือนแบบตะกะบ้งอ่ะ
ปุ้ง
กูเคยได้ยินแต่กูไม่รู้ความหมายเลยบ้งเนี่ย
เฮ้ยช่องเราทำไปแล้วพจนานุกรรมบ้งอ่ะ
ไม่เคย
เคย
อ้าวช่องเดียวกันปะเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
คำแปลของบ้งมันคืออะไรวะกู
คนละอันกับเกาหลีนะ
บ้งอันนี้บ้องเหรอ
ไม่ใช่
บ้ง
บ้องเกาหลีคือแท่งไฟ
อ่า
อ๋อ
บ้องอีกอีกอันนึง
ก็แบบ
ไอเคตอบไอเคตอบได้ปะ
เคต่อเกาหลี คนละบ้ง
ไม่แต่แต่พี่เคเหมือนแบบพอรู้อยู่กรุบกริบ
อ่าเคพอรู้เอ้ยเคเครู้ข้อเนี้ย
อ๋อ
เหมือนมันคำด่าว่าหัวมึงแบบบ้งอ่ะกูแปลว่าอะไรว่าบ้งอ่ะ บ้งอ่ะ
ตอบไม่ได้แย่แน่เลยว่ะ
แย่โคตรแย่
คำแม่งค่อนข้างแมสอยู่นะบ้ง
เออแล้วแมทจริงแล้วถ้าพี่ตอบไม่ได้
พี่ก็ต้องกลับไปร้องไห้เลย
เออ
โง่ก็ได้อ่ะ
เกือบละ
ซื้อบื้ออ่ะ
มันไม่ได้เป็นแบบเฉพาะเจาะจงขนาดนั้น
ซื้อบื้อไม่ใช่โง่ไม่ใช่ไร้ความคิด
โอ้โห
กูไงไร้ความคิด
final ยัง
final ละบ้ง
แอด
มีเอฟเฟกต์ด้วย
บ้งมันคือแบบว่ามันมันบอกได้เลยอะ
อืม
อ่า
เอ้ย
คือรู้จริงรู้จริงบ้งคือมันไม่ได้มันไม่ได้มัน่ไม่ได้ครับ
อาถูกอันนี้ถูก
ถูกเลยค่ะที่ห้าง
ถูกไหม ช็อกโกบอยบ้งไหม
ไม่บงไม่บงก็บ่อยจึ้ง
ซี่
จึงจาก็บอยเป็นตายเสมอ
จึ้ ง
ถุงมือเลอะอะไรรองพื้นเหรอ
พอได้ ขี้
เล่นมุกกูเล่นมุกมันไม่เลอะ
เลอะ
เลอะแต่ไม่มาก
ก็นิ้ว
อ๋อมึงใช้นิ้ว
คำนี้ง่ายมากของพี่ตุ้บ
ฮะ
ตุบ
ตูบตูบ
โหง่าย
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
คำเดียวเลยนะ
กูจะ
นอนตูบคือแบบตูบลงที่นอน
ไอ้นั่นมันภาษาต้าเปล่า
ไอ้นั่นคืออะไร
ภาษาต้าตุ้บอ่ะที่แปลว่านอนอ่ะ
งี้ไง
อ่าเหมือนเคเลย
เออเหมือนพี่เค
อ่ะ
เบื้องหลังอ่ะ
เลย
เออบึกหลังอะแต่กูว่าแม่งไม่ใช่หรอก
ทุบหลัง เออไม่ใช่
ถ้าในหัวพี่มันดูโง่แบบตุบหลังอะ
ตุ้มเงี้ยเหรอ
กูแบบทำร้ายมึงอะเนี่ยแบบปึกอะไรอย่างเงี้ย
เออเอ้ยโอ๊ย
เฮ้ยตุ้มจริงเหรอ
นี่ถูกจริงอ่ะดิลองใส่แว่นไหมเผื่อคิดเอา
ตุบไหมฉันตุบไหม
มีนอนกับอีกอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลย
อ่าเหมือน
สมมุตินะ
เห็นไหม
นี่แหละเดี๋ยวกูตุ๊บแม่งอ่ะ
เออ
เออก็คือตูบ
เหมือนทั้งสามคนเลย
มันใช้ยังไงอะตุบเดี๋ยวกูตุบแม่งเลยเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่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 
อันนี้ไม่ไม่ได้เชิง
ไม่ใช่ใช่ป่ะ
เป็น negative แต่ไม่ได้เชิงหาเรื่อง
แบบ
ไอ้เหี้ยแล้วตอบไปก็มั่วอีกดูทุเรศอีก
ได้ได้ไม่มีอะไรทุเรศเกินไปกว่านี้แล้ว
ตุบ
อกหักอกหัก
จริงๆก็ใช้ได้แต่ว่ามันก็ไม่ตรง
โดนหลอกกูโดนตุบ
ไม่ใช่
อ่าโดนผู้ชายหลอกไงตุบอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ประทับใจไง
อ่า
แบบมึง มึงกูตุบว่ะกูตุบคนนี้ว่ะ
อ่า ลองใช้กับน้องนะ
น้องโดมพี่ตุบน้องมากเลย น้องดูเป็นคนมีความสามารถมาก
เออ
พี่ตุบสุดๆ
ถ้านี่จะเป็นการไทยฟังจะเสียใจนะ
ลองยกตัวประโยค
แม่แม่แต่งชุดอย่างเงี้ยไปประกวดนางงามอ่ะแต่ฉันดูแล้วฉันสงสารนะไม่เป็นไรนะแม่ตุบรอบนี้ไม่เป็นไรนะ
อ๋อจบเลย
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
จบเลยล่วงแบบตกไง
อ่า
แบบตกรอบ
เออ ใช่
ได้
คือตูบสาบนางงามอันนี้อันนี้ใช้ได้นะ
ใช่เลย เซลอ่ะ
เออ
แมนยูตูบว่ะ
อ่าได้เห็นไหมล่ะมันแพร่หลายอยู่แล้ว
อ่า เนี่ย ได้
จ้า
มาถ่ายคอนเทนต์นี้พี่ตุ๊บเลยว่ะ ใช้ได้ป่ะอย่างงี้
ไม่ให้ใช้
ไม่ใช่
เราเล่นนะ ลองใส่แว่น
อ่า ให้กูใส่กันเอาข้อต่อไปเลย
ว่า
ข้อต่อไปนะคะนาตาชา
เคยได้ยินนะ
นาตาชาเคย
นาตาชา
กูเคยเล่น จี ที เอ มีกระเทยคนหนึ่งเขาใช้ชื่อในเกมว่า
อีนาตาชา
นาตาชาแต่ในที่นี้คือมันเป็นความหมายใช่ไหม
ใช่
อุ้ยง่ายมากนาตาชาเนี่ยผมไม่เคยดูหนังหรอกแต่ว่ากระเทยพูดกันเยอะมากในโซเชียลมีเดีย
แรด
ไม่ใช่
ชื่อมันดูแรดแรดอ่ะ
นาตาชามันเป็นใครอะในเรื่องอะ
เฮ้ย
เป็นสปอ๋อไอตัวเสือก
อุ้ย
spy เหรอเป็น
สปอ
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเออ
จบแล้วอีกเดียว
มันเป็นอะไรวะ
เออ คำนี้แหละ
เป็นฮีโร่อะ
ไม่ใช่
กูว่ามันไม่ใช่การกระทำเว้ยเป็นแบบนักสืบ
อืม
นี่คุณแม่
อันนี้คือ final ยัง
ไปน้ำยัง
final แล้วเป็นนักสืบโซเชียลอะไรอย่างนั้นอะแบบว่านักนักสืบอะ ถูกอ่ะ
โอ้โห
ถูกต้อง
โอเคค่ะเลิศมาก
มันจะมีมีมนักข่าวอยู่ใส่ เป็นอิสลามหรืออะไรไม่รู้อะ
ยับ
อยู่อยู่ข้างหลังแล้วก็แบบ
เหี้ย
แล้วนะ
ทำท่าแบบว่าแอบฟังแอบฟังเสียง
อ๋อ ไอที่อัดเสียงใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่อัดเสียงก็ทำอย่างนี้แล้วหน้าแบบเธอเธอคือนาตาชา
เออ
เออ
คีบชักโดหลุดเฮ้ย
อ่า
ใครเป็นนาตาชา
อ่า
ช็อคเกอร์บอย อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ได้ แต่ซาเป็นแบบเป็นสื่อแบบสวยเซ็กซี่อย่างเงี้ยเออ
แซ่บกว่า
อย่างเงี้ย
แล้วเราเป็นไหม
เป็นตุ๊ด
โอ้ ไม่ได้เป็นนาตาชานะ
ใช่
จับมาเลยครับ
จกตา
ง่าย
โอ้ยกะโหลก
อ่าเริ่ม
น่ะเริ่ม
อ่าเริ่มช้าๆนะมีสิบวิ
กะโหลกคำโคตรโบราณเลย
จกตาโอ้โหมันตรงตัวเลยอ่ะก็คือจกตาตา
อันนี้ว่าง่าย เออ
อ่ะแปลว่าอะไรล่ะตรงตัวเลยอ่ะ
ความหมายก็จกตาไง
อินนี่แม่งแบบ แม่งแบบไม่สวยอ่ะ
รักนะ
ไม่ตรงปกอ่ะ
อ่าคุณ
อ่า
เอ้ย
แม่
จกตาเราไง
แล้วแล้วไอไออาการแบบนี้มันคือมันคืออะไรมันคือแปลว่าอะไร
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะมันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว
ไม่ชอบไง
จกตาก็คือเนี่ยหลอกกันเห็นเห็น
อืม
คือมันซึ่งซึ่งหน้าเลยคือมันจกตามาก คือแบบว่าหลอกกูไม่ได้หรอกจะมามาจกตาฉันไม่ได้หรอกจกตาคือแบบไม่ใช่แล้ว
คืออะไรขอเน้น
คือแบบ
มึงพูดคนคนพูดไปเลย
บอก
พูดมั่วไอ้ไหม
จะ
กูก็รอเขาแบบ
จะเฉลยก็
react อยู่ไงแบบเฮ้ยอะไรเงี้ย
ตอแหลอ่ะ
อ่ะจริงก็ได้นะเดี๋ยว
เออ
ก็แบบ
แม่งบิดเบือนความจริงอ่ะจกตาเออ
อย่าเอออย่ามาตอแหลอย่ามาจกตาอย่ามาแสดง
ทำยังไงจกตา
ให้อยากให้จกอย่างไหมล่ะ
จกอะไรพี่อ่ะ <laughs> เหลือให้พี่จกอ่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะดุ้ง
ด้ง
ให้ดูตาแววตาและสีหน้านะคะ
ดุ้ง ดุ้งหรือด้ง
ดุ้ง
อ่ะ
อ๋อดุ้ง
ดุ้ง
ต้องเสียงยัง
เออ
ดุ้ง
เออ
ดุ้ง ดุ้นดุ้ง
ไม่ใช่ดุน
ดุ้ง
ดุนคนละอัน
ดุ้งดุ้ง
อันเนี้ยหลากหลายมากอยู่ทุกชนชั้นวรรณะรู้ผมรู้ว่าเพื่อนๆอาจจะพูดว่าล้อดุ้งล้ออะไรตามภาษาเด็กแว้นใช่ไหม
กูไม่ได้คิดเลยคำเนี้ย
เอาเหรอ
เออ
ก็คือผมคิดไปถึงล้อดุ้งด้วย
ดีใจ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันเป็นคำชมแล้วกัน
ยินดีกับเพื่อน
ยินดียังไงอ่ะ
แบบเพื่อนประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างอ่ะดุ้งว่ะ
ไม่ใช่
เจออะไรที่มันแบบว่าไม่คาดฝัน
ตอบแบบคำง่ายๆคำหนึ่งก็คือ
เออ
สะดุ้งนี่แหละแบบว่าดุ้งอะ
อ่า
อ่าก็คืออาการเดียวกับสะดุ้งนี่แหละ
ดุ้งแบบตกใจ ใช่
คือตกใจถูกไหม
ถูกครับ
อันนี้ไม่ถูก
ว้าย
ไอ้แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่ง
ยังยัง
ตอนอะไรวะเหรอคะ
ดุ้ง
ไหนยกตัวอย่างใช้คำนี้สักสักท่อนหนึ่ง
อ่ะ หล่อนยกมาให้ฉัน
จ้ะหล่อนการแต่งตัวเนี้ยของหล่อนอ่ะไม่ได้เบาๆนะ
ดุ้ง
มันดุ้งแบบดุ้งเวอร์
เอออ่ะเก็ตยัง
ดุ้งเวอร์
เออ
คืออะไรวะ
ดูตาหนูนะดุ้งเวอร์
สมมุติสมมุติสมมุติกูลองใช้ก่อนกูลองใช้ก่อนอู้กูไปเจอผู้หญิงคนนั้นมาเว้ยอู้แม่งสวยดุ้งเลยว่ะ
อ่ะ หุย
ขอความหมายเลยค่ะขอความหมาย
เออแบบขอความหมายด้วยขอความหมายเลยตอนนี้แค่ความหมายละ
โอ้โห พูดไปไร้ซึ่งความหมายเลยเนี่ย
ขอท่าอีกที
ดุ้ง
สวยจนตกใจ
หุย
สวยจนตกใจ
ดีมากสวยมากเก่งมาก
ขอบใจ
ขอบใจมาก
มันแบบดีจนตะลึงมันแบบดุ้งจนแบบเฮ้ย
ดุ้ง
ดี
จนแบบตะลึงเลยอ่ะเออแบบโห
เลเวลตะลึง
ใช่
เดี๋ยวจะไปไหนนะคืนเนี้ย
ไปไปเกาะช้าง
อ่ะเกาะช้างแบบสวยจนดุ้ง
ถือว่ามึงรู้เยอะอยู่นะ
เยอะก็พี่ติดเขาก็เคยเป็นโฟกัส
ติดชอบคำไหนสุด
ไม่ไม่รู้ว่าชอบคำไหนแต่ชอบหน้าตอนทำต๊าซ
มันดูถึงเครื่องเนาะ
มันดูเออมันใช่มันดูถึงตา <laughs> อย่าให้กูทำบ่อยแล้วกูเขิน
พี่ต้องดูพี่สไปบาบาบีนะคะต้นกำเนิด
นั่นเหรอ
นะ
ผมชอบคำว่าแกงเพราะว่าแกงเนี่ยไม่ต้องอธิบายอะไรเลยป้าป้าที่ไหนก็ไอ้แกงหม้อใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อินไป
อืม
อ่าใช่ใช่
ด้วย
กูจะเป็นนาตาชาในอนาคตไงแล้วกูจะได้ฟังมันรู้เรื่อง
อ่ะเห็นไหมล่ะ
อ่า
ไง
เผื่อมีทีมงานเป็นกะเทยเฮ้ย
เราอะอยากได้เราเป็นทีมงานดิ
บ้า พี่
สิ่งที่หนูแพรดิ
เดี๋ยวหนูกลับไปเอาเก็บของเลย มานอนนี่
อ่ะ อ่ะ <laughs> โทษทีว่าพี่เบอร์จริงวะเนี่ย
โอเคครับขอบคุณครับ
เก่งมากค่ะ
ขอพี่ขอซื้อไม้ต่อแล้ว
เอาหนูขายจริงนะ